สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพามากินตำไหลบัวกุ้งสดเด้อพี่น้อง มาจ้า มากินนำกัน แซ่บเด้อ ตำไหลบัวกุ้งสด เคยกินบ่จ้ะ เครื่องเคียงก็เฮ็ดไว้เรียบร้อยเด้อพี่น้อง มาจ้ะ มากินนำกัน เริ่มแรกกันเนาะ กรอบ แซ่บ ขนมเส้นเนาะ มีคำบรรยาย กุ้งสด แซ่บ ผักสารภีพี่น้อง กินนำกัน เข้ากันดีปานหยังพี่น้องเอ้ย ไปเก็บมาเมื่อเช้า สวงคักปานหยังพี่น้องเอ้ย เด้อ พี่น้องผู้ใดอยากนำเด้อ ครับ ว่าสิบอกว่าจั่งใดว่ามันแซ่บเนาะ มากิน มันซื่น ผัก แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย มาเด้อ ไหลบัว สดๆ เลย เพิ่นเอาขึ้นมาจากอ่าง ผู้เฒ่าเพิ่นมาขายก็ซื้อไว้ กุ้งสดมีในตู้เย็นพอดีเนี่ย สายกินเนาะ อยู่บ้านสิเฮ็ดหยัง กินอย่างเดียวพี่น้อง ไหลบัวเวลาตำแล้วมันสิมีรสชาติกรอบหวาน อร่อย มะเขือ สารภี แซ่บ เฮ็ดให้อยากนำก่อน คนเคยมองข้ามว่าไหลบัวตำบ่แซ่บเด้อพี่น้อง ไหลบัวเป็นอาหารที่แซ่บ ตำแซ่บ โอ๊ย เผ็ด ขนมเส้น คลิปนี้แค่นี้แหละเนาะพี่น้อง ฝากให้ด้วยจ้า กดไลค์กดแชร์ให้เนี่ย สิได้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ